สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ ผมได้อัปเดตดูพื้นที่บริเวณในสวนของสวนผมครับ หลังจากที่นาข้างเคียงครับ ใช้โดรนในการฉีดยากำจัดหญ้าครับ สุดท้ายครับ ต้นกล้วยผม หักแตก ล้มแล้วก็ตายครับ รวมถึงมะม่วงครับ ช่อร่วงหมดเลยครับ ไม่มีผลผลิตครับ แต่วันนี้ครับผมก็เลย ทำการตัดหญ้าให้ในส่วนของบริเวณชายนาเขาแล้วครับ แต่ก็จะมีในส่วนของต้นกล้วย ซึ่งช่วงนี้ฝนตกครับ ผมคิดว่ากล้วยจะรอดครับ สุดท้ายครับนี่ฮะ ดูแล้วยังไงไม่น่าออกเครือได้ครับ ผมคงต้องทำใจครับ ตัดทิ้งครับ แล้วก็ปลูกใหม่ครับ ก็ถึงแม้ว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นครับ ยังไงเราก็ต้องแก้ครับ ส่วนที่เหลือจะยังไงเอาไว้ที่หลังครับ เดี๋ยวยังไงผมจะต้อง ทำการตัดต้นกล้วยดูก่อนครับ ว่าต้นไหนที่มันดูแล้วมันยื้อไม่ได้ หรือพูดง่ายว่า มันอาจจะต้องตายทีหลัง หรือออกอาจจะไม่ออกผลผลิตครับ ผมก็ต้องตัดทิ้งครับ อย่างในส่วนของกอนี่เหมือนกันครับ ก็ดูแล้วก็ เอาจริงครับ ก็ต้องตัดทิ้งครับ ต่อให้หน่อที่เกิดใหม่ครับดูครับ มันก็อ่อนแอครับนี่ครับผมค่อยๆกดครับหักแล้ว นี่ฮะมาโดนสารเคมีครับ ก็เดี๋ยวจะต้องตัดกอนี้ทิ้งทั้งกอ แล้วก็กอนู้นอีก และกอไหนก็ตามครับ ที่มันหักที่มันล้ม คงต้องตัดทิ้งเลยครับ พอตัดมาครับ มันจะเห็นว่าแกนข้างในครับ เห็นไหมครับ มันเน่าเรียบร้อยครับ เพราะเนื่องจากว่า ยาฆ่าหญ้าน่าจะกัดกินในส่วนของเซลล์มันแล้วครับนี่ฮะดูครับเน่าเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็ ถึงว่าต้นทำไมไม่สมบูรณ์แล้ว มันถึงได้หักได้งอนะครับอ่ะเดี๋ยวไงคงต้องตัดทิ้งเลยครับ จำต้องตัดทิ้งทั้งกอครับ อันนี้ครับ ก็จะมีต้นเล็กอยู่ครับที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับ ก็รอลุ้นครับว่าสารเคมีจะกระทบกระเทือนในส่วนของ เซลล์มันหรือเปล่าครับ นี่ก็จะเหลือไว้2ต้นครับ นี่ก็ต้องตัดหมดครับ นี่นะครับ จำใจต้องตัดหมดครับ ก็อาจจะทิ้งไว้บ้างบางต้นนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ โอกาสรอดมันก็มีนะครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้ครับ นี่ฮะก็ตัดไว้ครับ ซึ่งเดี๋ยวฝั่งนู้นผมก็ต้องตัดเหมือนกันครับนะฮะฝั่งนาผมครับ เพราะเนื่องจากว่ารู้สึกว่ามันก็มีในส่วนของใบที่มาโดนละอองเข้ามา มันก็ทำให้ใบเกิดการฉีกการแตกอยู่เหมือนกันครับ นี่ฮะดูว่าแล้วกันครับ ต้องตัดทิ้งครับ เดี๋ยวจะต้องตัดฝั่งนี้ครับให้เป็นลักษณะนี้ครับ คือเอาใบออกให้หมดครับ ธรรมดาผมก็จะแต่งใบอยู่แล้ว แต่เที่ยวนี้ครับต้องแต่งไวเพราะเนื่องจากว่า ใบที่มันโดนยาครับดูแล้วกันครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดต้นเล็กๆเนี้ยผมจะยังไม่แต่งใบนะครับ นี่ฮะที่ต้องแต่งเพราะอะไรเนี่ยฮะมันเกิดการนี่ฮะ หักง่ายครับ แล้วมันเกิดการแตกนะครับ เลยต้องทำการตัดครับ เพราะไม่นั้นต้นมันก็จะไม่สมบูรณ์ครับ ก็ยังไงก็จะทดลองทำดูก่อนครับเผื่อมันจะออกเครือได้ค่อนข้างพอสมควรครับ คืออย่างน้อยได้เครือที่ไม่สวยก็ยังสามารถขายได้ครับ เพราะเนื่องจากว่าผมบอกแล้วครับ ผมขายไม่ได้ขายในพื้นที่ครับ ผมไปขายชลบุรี ต่อให้เครือไม่สวยก็ขายได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมแต่งตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็จะต้องไปหากล้วยมาปลูกซ่อมบริเวณในจุดที่ผมตัดทิ้งไปนะครับ ก็คือต้องซ่อมใหม่หมดนะครับ ทั้งแถวนะครับ นี่ครับ ตัดก็เที่ยวนี้อาจจะต้องตัดใบเยอะกว่าเก่าครับ ธรรมดาผมจะไม่ตัดใบทิ้งขนาดนี้นะครับ ซึ่งปกตินะครับ กล้วยฝั่งนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมปลูกก็จะเป็นมะลิอ่องนะครับ แต่ฝั่งนู้นอาจจะมีในส่วนของปักช่องปนมาครับ ซึ่งมะลิอ่องราคาค่อนข้างดีครับ ปกตินะครับ ผมจะไม่ตัดแต่งใบให้น่าเกลียดขนาดนี้ครับ แต่เที่ยวนี้ต้องยอมตัดให้เหลือ 2-3 ใบครับ เพราะเนื่องจากว่าเพื่อจะให้เขาสามารถมีชีวิตรอดได้ แล้วข้อสำคัญว่าไอ้ใบไหนที่มีการดูดซึมในส่วนของสารเคมีไว้ ก็ต้องตัดทิ้งไปเลยครับ ให้เขาเกิดการแตกใหม่ครับเผื่ออย่างน้อยเขาอาจจะรอดครับ อย่างแม้แต่ต้นเล็กครับนี่ฮะ ผมก็ตัดแต่งนะครับ เพราะปกติผมก็จะไม่แต่งนะครับ เพราะถือว่าจะต้องปล่อยให้เขาปรุงอาหารนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เหลือให้ปรุงนะครับ คือต้องตัดเหลือ 2-3 ใบเหมือนกันครับนะครับ เพื่อจะให้เขามีชีวิตรอดก่อนครับ ส่วนมะม่วงนะครับที่มีการติดลูกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพูดตรงๆครับไม่สามารถทานได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันจะมีสารตกค้างอยู่ในลูกนะครับ ซึ่งสารที่ใช้ในการฉีดครับ ผมดูแล้วน่าจะมีในส่วนของสารที่มีส่วนผสมของพาราฟอต แล้วก็ไกลโคเซตแน่นอนครับ เพราะลูกมันมีการบิดเบี้ยวครับ แล้วข้อสำคัญครับเมื่อสารตกค้างพวกนี้ครับ มันถือว่าเป็นสารที่ต้องห้าม3ชนิดครับ ที่เขาห้ามใช้ในการฉีดพ่นในแปลงเกษตร แล้วก็ห้ามใช้ในการ ฉีดหญ้าในบริเวณบ้านนะครับณตอนนี้ครับ ก็น่าจะใช่ครับ ผมก็เลยปล่อยให้มันร่วงครับตอนนี้คือปล่อยให้ร่วงนะครับ มันก็จะมีในส่วนของกระรอกมากินนะครับก็คือต้องปล่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเก็บมาทานได้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีสารตกค้างอยู่ในลูกครับ ถือว่าเป็นอันตรายครับอันนี้ครับเพราะยาเท่าที่ดูมียาดูดซึมแน่นอนครับ เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นผลเสียครับของการใช้ยากำจัดหญ้าที่เป็นสารต้องห้าม3ชนิดครับซึ่งถือว่าเป็นสารที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วข้อสำคัญว่าผิดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคดีอาญาแล้วก็ในส่วนของ กฎหมายในส่วนของสิ่งแวดล้อมครับก็ถือว่าห้ามใช้ในการเกษตรครับใครก็ตามครับที่จะใช้ในการฉีดพ่นในส่วนของแปลงเกษตรไม่ว่าแปลงสับปะรดหรือในส่วนของแปลงมันสำปะหลังครับจะต้องมีการไปฝึกอบรมแล้วก็จะต้องมีการสอบทฤษฎีและปฏิบัติครับรวมถึงคนฉีดก็เช่นกันครับก็จะต้องมีการสอบแล้วก็มีการอบรมต่างๆครับรวมไปถึงคนจำหน่ายก็เช่นกันครับก็จะต้องมีการสอบแล้วก็จะมีการตรวจสอบอยู่ประจำครับว่า สารที่คุณเก็บไว้มีปริมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดเยอะก็ถือว่าผิดกฎหมายครับก็เอาจริงครับในเคสผมครับ มีคนถามว่าทำไมไม่แจ้งความดำเนินคดีเอาจริงครับเราอยู่ด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยครับวันนี้มันเกิดเหตุขึ้นมาถือว่าเคสผมเป็นเคสตัวอย่างก็ได้ครับของการใช้โดรนฉีดยาครับก็คือมันผลกระทบค่อนข้างกว้างนะครับแล้วข้อสำคัญฮะคือผมเองก็ไม่อยากไปเอาผิดครับเพราะถ้าเกิดเอาผิดปุ๊บมันจะมีคนอยู่3คนด้วยกันครับที่จะถูกดำเนินคดีก็คือ 1 เจ้าของที่ ซึ่งใช้ในการฉีดพ่น 2 คนที่ขับโดรนในการฉีดครับรวมถึงบุคคลที่3ครับที่จะซวยไปด้วยครับคือ ร้านค้าที่จำหน่ายยาก็จะถูกในการตรวจสอบครับผมก็เลยโอเคเมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็ยังไงก็ถือว่าให้เป็นตัวอย่างแล้วกันครับแต่เที่ยวหน้าผมก็จะต้องเอาผิดตามกฎหมายทุกกรณีครับก็สำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงไงฝากกดติดตามได้ช่องครับ จากนั้นครับเมื่อกดติดตามมันขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งครับ ให้กดที่รูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ส่วนเพื่อนๆครับดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอคลิปนี้แล้วอยากให้กำลังใจผมก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับ แล้วกดแชร์บอกต่อเรื่องราวที่ผมนำเสนอไม่ว่าจะเป็นคลิปที่แล้วและคลิปนี้ครับถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วเป็นเรื่องราวดีๆที่ให้หลายๆคนได้ไปศึกษาก่อนที่ทำการเกษตรในแบบที่ผมทำอยู่แล้วโดรนแบบที่ผมทำอยู่หรือคนที่คิดจะใช้โดรนในการฉีดพ่นหรือเจ้าของนาก็ตามฮะจะได้ชั่งใจว่าพื้นที่เราเหมาะที่ใช้โดรนหรือเปล่าครับก็สำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ